นั่นไง
เจี๊ยบ วันนี้มาสอนภาษาอังกฤษ
นี่
จบขึ้น
ข้าวงอกครับ
ฮะ
ข้าวงอกมาดิ
ข้าวงอกในโมดิน
ข้าวงอกมอดิน
ธัญพืชค่ะมีอบธัญพืชด้วย
โอ้โห กล้วยต้ม
เป็นข้าวกล้องข้าวงอกอะค่ะใส่ธัญพืชค่ะ
มีกล้วยต้ม
ก็
ก๋วยเตี๋ยวสุขภาพ
กล้วยตีบต้ม
ตั้งสัจจะเพิ่มอิทธิบาทสี่ให้ตัวเองนะคะตั้งแต่7 มิถุนาค่ะหุงข้าวมานะคะ
แต่ไว้งี้ดีนะไม่แตกนะ
ไม่แตกค่ะ
เมื่อก่อนหม้อดินแตกมันไม่มี
รถล้มก็ไม่น่าจะไม่น่า
ค่ะ ด้วยคนบ้านบางกะพงมาให้ค่ะ
เอากลิ่นมันไม่เหมือนกันนะ หุงข้าวหม้อดินกับหุงข้าวหม้อ หม้อเหล็กหม้ออลูมิเนียมเนี่ย ไม่เหมือนกันหรอกกลิ่นไม่เหมือนกัน
ควันกลิ่นควันฟืนมันเข้าไป มันถึงหอม
จีวรเตยแล้วครับจีวรเตย
เตย
เดี๋ยวต้องเหมือนเจ้าสาวเดินก็ต้องมี
คนถือให้
เด็กถือ
โปคอ โปหัดคอ
มันยาวมันเยื่อยาย ผ้ามันเยื่อยาย โอ้โหขึ้น มันขึ้นอยู่หรือเปล่าเนี่ย
ขึ้นครับ
ขึ้นอยู่เหรอ โอ้ยังไม่หยุดเลยเหรอ
น้ำไหลช้ากว่าเมื่อวาน
น้ำจะเปิดออก
ยังไม่ยอมหยุดเลยเหรอ เดือนนี้มันจะ ไอ้วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ววันที่
5
โอ้ยังไม่ธันวาเนาะพฤศจิกาป่านนี้แล้วมันหมดแล้วน้ำอ่ะ
อายุมัน
ตุลาปลายเดือนก็
มี2-3 ลูก
โอ้โห ทำไมอ่ะ โคนี่
เมื่อวานไม่เหรอ
อัศนีมาอีกลูกนึง
เมื่อวาน
มีอัศนีต่อโคนี่
โคนี่โอ้โห ต่ออีกเหรอ
เมื่อวานที่ตอนเราเดินตอนบ่ายๆแดดมันไม่มีอ่ะน้ำมันเข้า
โอ้โหใส่สะพานแล้วนะ
เดิน
น้ำจะแตะสะพานแล้ว
จะท่วมสะพานนี่นะเว้ย
มู
โอ้โห หมดแล้วเกาะ
เกาะไม่เหลือ
หลังเกาะ
เกาะท่วมแล้วหมดเลย
น้ำมันขึ้นมาดูน้ำขึ้น เขาเรียกว่า ถนนตรงกลุ่ม
ตรงนี้เหรอคะถนนตรงเนิน
ตรงเนิน
นี่ตรงเนิน
กำลังจะไป
ตรงสะพานม่วงมาตรงสะพานม่วง
ไปดักหน้าต้นกลุ่มนั่นก็ได้
ไป
กลุ่มไหน เจอไปบึงกลุ่มทำไง
ไม่รู้แล้วแกก็ขา
ใคร
ดาวนาจะเอาเงินมาถวาย
โอ้โห เอาเงินมาจากไหนมาถวาย
บ้านแน่ๆเลย มันลงจากบ้าน
กูเลงมาละรถไทนอ
ผมมีทางหลบนะ
ท่านหลบรถหน่อย
รถคุกการรถคุก
รถตะคุกอ๋อ เอาปูนมาส่งเอาเจ้าปูนมาส่ง
เอาเจ้า
มาส่ง
ปูนมาส่ง
อ๋อ เอาน้องปุณมาส่งเหรอ
รู้เลยจากหน้าเลย
โอ้โห 7-8 เดือนนะ8ยังอ่ะ
คลอด5 ธันวาเปล่า
เออ
เอาไม่เดือนมกราเหรอ
เขาว่าเขาจะคลอดธันวา เขาว่าเขาจะคลอดธันวา
ลงรออยู่ท้ายรถแล้ว
โอ้
คลอดวันที่เท่าไหร่ ฮะ คลอดวันที่เท่าไหร่เนี่ย
2 มกราค่ะ
โอ้โห รู้ซะด้วยเวลากี่นาทีกี่ชั่วโมงชั่วโมงไหน
ราศีพิจิกเลยเนาะ
แต่อาจจะก่อน 1 ถึง 2 สัปดาห์
ใช่
บวกลบ
ไป5 ธันวา
ชาวราศีพิจิก
เร็ว 5 ธันวาเลยเหรอโอ้มันเร็วเกินนะนะ
5 ธันวาเลย
มกรานี่เขาบอกมกราเนี่ย
บวกลบได้ค่ะ
บวกลบได้
คาดคะเน ทำไมชื่องานปีนี้คล้ายกับชื่อทองแพงแท้ละคะ
โอ้โห กำลังดังอาจารย์ยักษ์ว่าท่านบอกว่าไม่เอานะให้อาจารย์ยักษ์เต็มที่เลย
เนี่ยโอ้ยต้องลุกเร็วๆ
เดี๋ยวถ้าเกิดมันได้ซองเราจะบอกความลับให้ ถ้า2 ธันวาจะบอกความลับ
อะไรเขาบอกเกิดมกรา
ก็บอกว่า2 ธันวา
ใช่
2 ธันวาครับใช่ไหม
ไม่
มันคาดเคลื่อน
ตะกี้2 ธันวาใช่ไหมมกรา อ๋อมกรา
แต่ว่า
ตอนนี้เพิ่ง7 เดือน
จะแบบว่าบวกลบได้
อ๋อ
มีการคาดคะเน
เรียกว่าหนามอะไรนะเนี่ย
รับข้างหน้าอีกแล้ว
ชาวนา
โอ้โหมันร้ายกว่าไอ้นี่อีก
มีแต่พวกดักหน้าเราเว้ย
วันนี้มันโอ้เนาะยังไม่
ใช่ไอ้ตัวเนี้ยคนละอย่าง
นึกว่าวัน
ที่ 4
ทักษิณอีก
วันที่5ครับ
5แล้วเหรอ
ครับ
เฮ้ยรถใครอีกมา
อ๋อ2 วันแล้วเหรอเนี่ย
ผมจะมาทุกวัน
อ๋อประมาณ2 วันแล้วเหรอ
ครับ ถามอยู่ว่าเข้ามาได้ไหม
นี่ไง แม่น้องกู้
โอ้โห
ต้องเรียกหมอการแล้ว
ให้มาได้ตลอด
เดี๋ยววันที่7ก็จึงมากันหน่อยจึงมาเห็นกับพอทานอีกเทื่อนึง
เออดี
เพราะว่า ลอยมือของแม่อยู่บ้านน้ำค่ะ แล้วก็วันเกิดเดือนนี้น้ำค่ะว่า
นะครับปกติผมจะเห็นแต่เขาจอดรถดักก้นกลางทาง อันนี้จอดรถ ดักถวายทาน ดักถวายทาน
ดักถวาย
วันดีด้วยนะวันนี้เขาตักบาตรเทโว
ใช่ค่ะ
ชนะป่ะเราก็ชนะอีกค่ะ
รถอะไรเขานี่ สองรถหน่อยสองรถหน่อย มีอะไรข้างใน
กี่ขั้นละเนี่ยมันขี่อย่างเดียวขี่เป็นอย่างเดียว
โอ้ยเข้ากันล่างนี่เลยเว้ย เขาไม่ได้ขี้ขลาดไม่ได้หรอกดาวหน้ามันค่อยค่อนข้างขี้ขลาด
เดินจนอุ่นเลย
ไม่เนี่ยมันขึ้นมาคอแล้วนะ คอฝั่งนี้แล้ว
มันโยดอ่ะผามโยด
ครับ รับแสงแดด
นี่ไงเราก็รับอยู่นี่ไง
เสื้อเลย
โอ้โหอาบแดดเลยเหรอ
ใช่องศา โอ้โหเอา
เหลืออยู่หน่วยเดียว เหลืออยู่หน่วยเดียว
เฮ้ยขบวนน้อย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 นี่ นี่หน่วยน้อย มีลูกน้อยอยู่ขบวนนั่น
ดินมันติดท่อเขาจะเอา ได้ทั้งดินได้ทั้งท่อ
โอ้โหได้สองอย่างเลยดินก็ได้ท่อก็ได้เนาะ ทำเสร็จแล้วได้ท่อด้วยนะ
ได้ท่อดิน
ได้ท่อด้วยได้ดินด้วย โอ้ดีจังเลย
ตกลงชนะหรือแพ้เนี่ยเหลืองกับแดงเนี่ยใครชนะ อันนี้
เป็นทักษิณตอนนี้
ชาว อเมริกาหัวใจจะวายเพราะเดี๋ยวก็ลุ้นขึ้นลุ้นลง
มันสนุกกว่าชิงบอล
อเมริกันฟุตบอล
อเมริกัน มหาลีกอีก ลีกนี้กินดิบหมดเลยชนะหมด มันเหอะมันหลงไหลการเมืองด้วยอเมริกัน อเมริกันมันหลงไหลการเมืองกันด้วย โอ้
บ้านหัวเรา
มันเต้นี่ไม่กวาดเนี่ยมันเต้นี่ดอกมันเนี่ย
เต้สนใจแต่ไม่ยู ไม่
เราต้นเรา
ไม่กวาดไม่กวาดดีๆเลยตัวนี้
มันมีทั้งแม่เราและหัวเรา
เต้สนใจไม้กวาดไหมครับนมัสการครับ ไม้กวาดครับเต้สนใจไหม
มันอ่อนครับ
มันอ่อนไม่สู้
รอให้แก่มันไม่สู้เขาไอ้ที่เขาทำประจำ
เอาไม้ตาลเลยครับแข็งดี
ไม่ตาลทำควร ทำไม่กวาดเหรอ
ทำได้ไหม
ก้านมันได้
ก้านมันไปเอาเซนมันมาทำไม้กวาด
น่าจะได้นะฮะ
ร้าเหนียวด้วยเซนมันนะเขาทำ
ไม้ร่มเอาไปทำอยู่
มันได้
ไม่ก้านนะก้านแก่ๆเอาทุบเอาเซนมัน เส้นดำๆ
เขาไปทำเป็นใหญ่ๆไปขูดก้นกระทะ
ไม้ร่มเอาไปปัดเตาอยู่
ตีแตก
มันเหนียว เหนียวดี
อากาศตรงเอาดินมาถมถนนนะคะ
อ๋อทำแทนเจ๊เขียว
อ๋อ
สืบทอด
โยธาสอง
โยธาธิการ
อันนี้ก็มีขยายอีกกลุ่มหนึ่งนะครับนี่
สถาบันค่ะนั่นสถาบัน
ต้องสร้างเทียบขี่กันไปหรือเปล่าแล้วต้นยาง
เป็นที่นั่งไงที่นั่งดี
มันต้องห่วงแล้วในอนาคตเดี๋ยวก็ค่อยๆจัดการ
โต๊ะนั่งสบาย
อีกหน่อยก็สบายเนี่ยต้นใหญ่ๆใหญ่ๆต้องการตัดตรงไหนก็ตัด เราจะเคลียร์ เราจะปรับปรุงตรงไหนก็ปรับ ให้มันโตมาเถอะเดี๋ยวปรับปรุงได้ ขึ้นมาแล้วเราตัดออกก็ส่วนที่เอาออกเอาส่วนเหลือที่จะใช้งานให้มันได้จังหวะดีๆ มันได้สูงดีไงมันเบียดเบียดกันแล้วมันสูงดี
ได้สูงชะลูด
สูงถ้ามันไม่ เบียดกันมันไม่ค่อยชะลูด
งั้นมันก็แพ้
นี่ไงมันชะลูดดีมันสูงมันดูสวยดีมันได้ที่เยอะ
ก็ขึ้นเป็นลำเทียน
แล้วสองต้น
มะละกอลูก
สองต้นเนี่ย หอยยำยาง หอยยำยาง
ยิ่งไป ชื่นชมนะยิ่งบ้ายอเนี่ยมะละกอ
มันไม่ใช่ต้นยอนะเป็นต้นมะละกอนะ ไปยอมัน
มันมัวได้มากยองหนูเว้ย
เดี๋ยวเปลี่ยนเป็นต้นยอทำไง
มะละยอมะละยอ
เฮ้ยมะละยอ
อันนี้ไม่มี
มะละโย
มะละยอ
มันจูดเขาเหมือนกันนะ
ครับครับ
เขาต้องเอ็นมัน
มันจะเก็บง่ายออกลูก
นั่นเขาจะปลูกไอ้ เจ้าไอ้นั่นน่ะ เจ้าอะไร
มะนาว
ไม่ใช่เจ้าใช้ ธงใช้ ผมมีอ่ะ ปลูกเอียงๆเขาต้องปลูกให้เอียง
ผมมีชื่ออะไรนะ
ชำนาญด้วยชำนาญด้วย
ธงชนะ
ธงชนะเขายังปลูกเอียงเอียง
ปลูกมะนาว
เขาต้อง
แกล้งให้มัน
ดีดตัว
ดีดตัวแล้วมันจะ
ต้นปลูกเหมือนกันค่ะก็ต้องเหยียบให้มันนอน
ภาษาวัยรุ่นว่าแกงมันแกงมัน
แกง
พวกเด็กไงสามนิ้วแกงตำรวจ
ตัดกินไม่หยุดเลยเนี่ย
อันนี้เหมือนมันเหี่ยวๆไปหน่อยนึงมันดีขึ้นมาแล้วนี่
แก่
เหลืองไม่หยุดต้นนี้
ตัดกินไม่หยุดเลยพวกนี้
พักงานมั้งนะต้นนี้
มันมีรากมันมีรากมันมีพวกนี้เป็นต้นทางมันก็เราไว้เรื่อย แตกไม่หยุด
โอ้โหลดน้ำหนักคนนี้ ไอ้นอ
เจ้าช่วย
จะเบิ้ลจะเบิ้ลจะเบิ้ล จะเบิ้ลจะเบิ้ล
ไปเที่ยวก็ช่วยก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่นะ
เบิ้ลม.2เด็กคนนี้ขยันดีเป็นไอ้ลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าฟาง
ใช่ครับ
อ๋อ
มันขึ้น
เจ้าฟางที่ออกไปแล้ว
ใช่ค่ายเหรอ
ครับ แต่เป็นเด็กใช้ได้เลย ขยัน
เจ้าฟางนี่ออกไปตั้งเมื่อไหร่ฮะ
จบแล้วครับจบม.3
เฮ้ยอ๋อจบม.3 เหรอ
ศิษย์เก่าม.3
จบม.3
เหรอ อ๋อมาจบม.3 เขาออกไปทิ้งแล้วเขากลับ
ต่อม.4 เลยมั้งรุ่นนี้ มีไหมฮะอ๋อมีต่อเฉพาะอาชีวะ
มีคนมาดับไปเรื่อย
มีกระดับ
ล้มล้มล้มไม่ล้มเลย
แต่นอก
เดาไม่ออกดอกปิดหน้าเดาไม่ออก
นี่คนนี้เกิด
อันนี้เดาได้อันนี้
คนนี้เกิดวันอังคารเดือน5ปีขาน
อ๋อ
ไม่กลัวใครเลยนะ
แก่บุญแก่บุญ
ทำไมไม่รู้จักดูแลกัน
ไปบวร
ไปวัด
ก็บอกว่า แต่งอะไรอย่างนั้นเหมือนยายไปวัด
เขาเคยถามที่มา ถึงมาว่าไปไหน ถึงมาบอกไม่รู้ แล้วทำไมไม่รู้จักดูแลกันอ่ะ
อะไรที่มันเรื่องบอกเยอะอ่ะเหมือนยายไปวัดเลย
อะไร
มั่งหมดแล้วมั่ง
ทีวีใหญ่อะค่ะ
อ๋อ
จอใหญ่จอใหญ่
วันมะขามนอนดูโอ้โหชื่นชม
ติดตั้งจอใหญ่ตรงนี้เหรอที่โบสถ์จอใหญ่
ที่โบสถ์ก็มาเข้าเอามา จอใหญ่เลย
ยืมเด็กใช้หน่อย
ทำข้อให้ก่อน
แต่เดิมเป็นของเด็กอ่ะไม่ใช่เอามาใหม่นะเพิ่งซื้อ
ว่าไปใช้งาน
บอกหลวงพ่อมึงนั่น
โอ้ยน้ำท่วมยกไม่ทันเด้อ
เดี๋ยวทำข้อให้มัน
ทำข้อต้องกดตอนน้ำท่วมเลยนะ
มันเจ้ามิ้งนี่กับแม่นี่
มันยังไม่หย่านม ยังติดแม่อยู่
เนื้อต้องหยิบไปหยิบมาเหมือนของ
โอ้ยยังต้องให้หิ้วอยู่เว้ย
เธอนี่เป็นของเป็นคนฮะ
แม่ผู้การ
ของอย่าง
ใจ
โตหรือยัง
ตัวอย่างโตแล้วครับ
ทำไมต้องให้แม่หิ้วปูนปูนมาปูนปูน
ไปหาหลวงปู่ใกล้ๆไปหาหลวงปู่ใกล้ๆไปหาหลวงปู่ใกล้ๆ
ตะแป้งตะแป้งให้หลวงปู่ขึ้นเขา
วาย วาย แม่ดีกว่า
อีหยังอะไรเก็บยังอ่ะ
ผักก็มาแบ่งให้เล็กน้อยค่ะ
อีหยัง
ให้เล็กน้อย
อันนี้คนเก็บผัก
อ๋อผักสด
พอเด็กน้อยเขาอันนี้
เด็กจะกินมะแขวงเหรอ
เขาอยู่ อุ้ยก็ ฝึกให้เขาค่ะท่านเรามีอะไรของดีเราดิฉันเชิงบริการแล้วก็
เล่นของขมให้เด็กกัน
เอาของขมให้เด็กหัดกิน
ยาปลอม
อ้าวสาธุ
โอ้ยบ้าน
มาแบบโอระ
นี่ไม่กลัวผีตะเคียนเลยเนี่ย
โอ้
เนี่ยผีตะเคียนเนี่ยไม่กลัวเหรอ
ไม่รู้เรื่องเลยบ้างมีต้นอะไร
นี่ต้นตะเคียนทั้งนั้นนะเนี่ย ต้นตะเคียนเราเยอะที่อื่นเขากลัวไงเราก็ไปขนมากันนี่ดิ
เอาปิดถนนเลยเอาไปไม่ได้เลย
รถไปไม่ได้
โอ้ย จอแจเว้ยจราจรติดขัดเลย จอดกลางถนนกัน
คิมเบโตะ
ไม่มีผู้ช่วยเลยเตรียมไว้แล้วแต่ไม่ได้ทำค่ะ
ไม่มีผู้ช่วย
ฮะ
แกงไตปลา
แกงไตปลานี่ไม่มีใคร
เอาไตปลาที่ไหนมาแกง
เนี่ยถ้า
เอ๊ะมี
ไม่มีใครทำแล้วเนี่ย
นี่ค่ะท่าน แต่ภาคใต้มีตั้งหลายคน
สั่งพ่อท่านไม่ฉันกล้วยน้ำว้าเลยครับ
ฮะ
สั่ง
พ่อสั่งไม่ท่านฉันกล้วยน้ำว้าเลย
ไม่รู้เหรอ
ทำไมไปรู้มาจากไหน
ใคร
ที่ผมมากล้วยขึ้นมาถวายหลวงปู่เขาว่าไม่หลวงปู่ฉันกล้วยน้ำว้าเหมือนกัน
เหรอ
อ๋อเหรอ
ไม่รู้
อ้าว
เอ๊ะก็ฉันอยู่ทุกวันนี่นะ
น้ำตาลขึ้นเขาเลยบอกให้พระท่าน
เหรอไม่รู้ อาตมาไม่ค่อยได้สัญญากำหนดอะไรหรอกไป ถึงเวลาตักใส่ปากเคี้ยวเคี้ยวไปเรื่อยๆ เขาต้องถอยเลย เขาต้องถอยเลย เขาเลยหนีไปทางอื่นเลย
ตอนหรือเปล่า
ไปไม่ได้
รถคันนี้มัน
รถไฟฟ้า
แบบว่ามันรู้สึกว่าเอ๊ะ
นี่ไฟขา
ไฟขาไม่ใช่ไฟฟ้า
ไฟขา
ไฟขา
นี่ไฟเดโซล่า
ไฟน้ำมัน
ไฟขาไฟโซล่า
แม่ ย่าจะไปห้องน้ำเหรอ
ร้องเพลงก็ยังวันนี้
อ้าวเพ็ญศรีพุ่มชูศรี ไม่ใช่เหรอ
มีเปล่าของแพงอ่ะของแพงมีหรือเปล่า
นี่เลยนี่ใช่แล้ว
เตรียมไว้อันนี้เกี๊ยวหมู
โอ้นั่นเล่นตะกร้อกันเด็กๆ
เกี๊ยวหมูครับอันนี้ เกี๊ยวหมู
ตะกร้อ9 เมตรเดียว เดียว โอ้ย ครอบครัวเหรอ
โอ้
แถวเลยเนี่ย โลกผักโลกผัก
โอ้ยแหนมเหรอนี่แหนมเหรอ
ขนมใส่บาตรค่ะ
เฮ้ย
บ้าจาง
บ้าจาง
คอยล้างมือแล้ว
โอ้ยลูกบังไงบังไงเลยเห็ดปลวก โอ้ยนี่เห็ดปลวกนะ เฮ้ยเห็ดเฟืองนะ ดูดิลูกมันใหญ่เลย
บุญอยู่บุญอยู่ บุญอยู่เขาทำไว้
ลูกบางใหญ่บางใหญ่
บุญอยู่
ทองคำแกง ทองคำแกงไหนที่ทองคำแกง
ท่านปลดปล่อยตัวเองไปไหนก็ได้บอกค่ะ
เออ
แกงเขียวหวานเบิ่มเบิ่ม
แกงเขียวหวานเบิ่มเบิ่ม
เบิ่มเบิ่ม
โอ้โห
ใจคำว่าเบิ่มเบิ่มมากเลย
อ๋อจะเอาเบิ่มเบิ่ม
แกงไตเจเหรอคะยังมีนะคะยังเหลืออยู่
โอ้ยมีแต่ใบแก่
ๆตำนิ่นครับ
ตำนิ่นใบแก่เนี่ย มากินยังไงใบแก่
ๆทำใบแกงอะไรอ่ะ
เขา ก็กินใบอ่อนๆแต่ตัวเนี่ยกินใบแก่ๆเว้ยโอ้ย
แกง เข้มข้น
โอ้
แกงอะไรห้าพลัง
บอกเออ
ขึ้นตลาดแล้ว ใช้เวลาขึ้นตลาด
ทั้งนั้นแล้วก็คือตลาจะไปไหน
นี่ของดีในที่นี่
นี่ทอดเอาทอดเอาเว้ย
เกี๊ยวหมูเกี๊ยวหมู
อีหยังอ่ะ
แคบเจค่ะ
แคบเจ
ค่ะ
โอ้ยมันก็มากแล้วมันกรอบ มันกรอบมันหอมทอดน้ำมัน มันก็มากตัว
ตัวเปิ้ล
ตัวกันเอา ตัวกันเอา
เนี่ยครับ264แล้วครับ
โอ้โห ใครอ่ะ
ชนะเหรอ
ไม่ไบเดนครับ
ไบเดนแดงเหรอ ไบเดนแดงเหรอ
ไบเดนชนะ
แดงไบเดนเหรอ โอ้นี่มันไม่ใช่นี่มันโอ้มันหลายรัฐแล้วเนี่ย ฮะ ไบเดน264ทรัมป์214มาเราว่าไม่รู้จักแพ้ทำ อ้าวแนว่าเนชั่นออกไปแล้วเลิกไปแล้วอ่ะ ฮะ
ยังอยู่
เนชั่นเขาว่าเลิกไปแล้วอ่ะ
สปริงนิวครับสปริงนิวที่เลิก
ไม่เนชั่น เนชั่นเนชั่น
คนเขาจะย้ายไป
นะ
คนย้ายแต่ว่าสถานีอยู่
โอ้
เจ๊ปอง
ไม่ยังอยู่เนี่ยกนกก็ยังอยู่อ่ะ
แล้วก็ยังไม่ย้ายก็ย้ายเวลาธันวา
เขาจะยกไปทั้งหมดเลย
กนกกำลังตัดสินใจอยู่กนกยังตัดสินใจอยู่
ทำบอกว่าขอนับคะแนนใหม่
มันกวนจริงๆเลยคนเนี้ย
มีแก๊ง
แต่ถ้าคะแนนเขานำเขาไม่ขอใหม่
จากคณะกรรมการเลือกตั้งท้องถิ่น นี่นะฮะ
ขี้โกงจริงๆไม่ยอมไม่ยอมอะไร
ไม่ยอม
เดี๋ยวใครดูประเทศอเมริกาจะเป็นยังไง
รับไปแล้วปรากฏตัวเองคะแนนน้อยลงทำไง
มันผ่านนี่นะทำเนี่ยแพ้แล้วผ่าน
นับตอนแรกได้คะแนนมาก
ระวังมือนะระวังมือนั่นน่ะระวังมือนั่นน่ะ
โยมีสหราศี
หอมค่ะหอมหอมละเอียดมากแล้วค่ะคนเก็บเก่งมากหอมค่ะ
เอามาใช้ก่อนค่ะ
หอมจอย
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 ไม่ใช่ผักชีอันนี้หอมโรยหน้า
หอมจอยหอมจอย หอมจอย ไปไหนล่ะแม่ม่าน แม่ม่านล้มเมื่อแล้วบ่
แต่ก่อนเป็นยายจ่อย
นี่ผู้รับใช้หิ้วสองปิโตเลยเหรอ โอ้ เจ้ารุนเจ้า ปุนนี่มากิน
กินเยอะมากนะครับ
เจ้าปุนนี่กินสองโอ้โหสอง
เยี่ยมเยี่ยม
สายเลยเหรอ
ใช่ครับกินเยอะ เริ่มกินได้ครับน้ำหนักขึ้น12 โลแล้ว
โอ้โหเยี่ยมเยี่ยม ตัวจ่อยเหมือนเดิม
ถ้าจะเล่น รู้แล้วโยมที่ถวายเครื่อง
เติมน้ำมัน
ใครเรียก
เรียกกับปอน มาแล้วเพลงอาทิริ มาครับฟัง
มาแล้ว
มาแล้ว
เลย จำไม่ได้จำไม่ได้
ตลกดีเจ้าเพลง
หาที่ก่อนหาที่ก่อน
ที่มานี่อยู่ข้างหลัง
หาที่ได้ที่ก่อน
อ๋อไปหาที่เหรอ
เห็นคนเขาบอกว่าจะไปเดินกับหลวงปู่ เขาก็เลยวิ่งหา
มา หลวงปู่จะเข้าแล้ว หลวงปู่จะเข้าที่พักแล้ว
หมดแรงแล้วอ่ะ
เดินมาแล้วหมด น้ำยานะหมดแรงเขาเปียกแล้ว เดินแค่นี้เดินแค่นี้
เดี๋ยว วันนี้วันตักบาตรเทโวครับเลี้ยงเตี๋ยว
เทโวแปลว่าสอง เทโวแปลว่าสอง
เทวะมีเส้น
แล้วมีสองตีแถวคู่ใช่ไหม
มีเส้น
แล้วเป็นโวด้วยนะ ไม่ใช่วะธรรมดาเป็นโวเลย
ยังไงเนี่ย
ไม่แอบดูไม่แอบดูนี่ใส่ฝิ่นหรือเปล่า ใส่ฝิ่น ไม่ได้ตำล้อนี่คุกเอา
คุกค่ะคุกยอมรับค่ะ
ไม่ทันล็อกตำอ่ะไม่ทันต้องคุกเอา
ส้มคลุกเดี๋ยวนี้มันจะส้มตำ
คนมันเยอะนะฮะตำมาไม่ทันหรอก ต้องหาครกใหญ่ๆเลย น้องเคนน้องเคน
มันต้องเอาโคกกระเดืองนี่เอาโคกกระเดือง
เอาแน่ เส้นแหลกเลย
เปียก
ครับเปียกเกลี้ยงเลย
ฮะ อ๋อกลางดินออกมา
วันนี้นะคะพ่อท่านอุดมสมบูรณ์มากเลยอยู่ในห้องนะ
โอ้เดี๋ยวต้องมีมนต์ว่าท่านไปดูอาหารใส่
ไปดูอาหารใส่บาตร
โอ้ยอาหารใส่บาตรเหรอ วันนี้ตาบาตรเทโวไง ตาบาตรเทโวแม่โอ้โหเลยเยอะเลย
โอ้โหใส่บาตรเยอะกันนะเนี่ย นึกว่ามีแต่คนข้างในจะไม่มีอะไร
กินอาหารใส่บาตรนี่ก็ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย ขนาดแต่ภายในยังมีอะไรนมอะไรภายนอกมาเลย โอ้ยแปลว่าเราตุนไปเยอะนี่
เมื่อวานนี้เขาเป็นเทศกาลไปซื้อของ
อ๋อมีช่วงเวลา
ใช่ค่ะท่านเมื่อวานนี้เขานัดกันไปซื้อเลยแบบว่าเอาถุงเอาภาชนะไปใส่กันด้วย
ที่ไปเอาโควิดมาด้วยเปล่า
โควิดมาเปล่า
นะ โอ้ย
มันน่าจะถูกตากแดดตอนเช้าแล้ว
โควิดตายแล้วโดนแดด
แม่นี่ไปเก็บเอาโควิดเข้ามาทำ
นี่ครับ พ่อครัวแม่ครัวแม่ครัว
นะ พ่อท่านลาเก่งก็ต้องลา
ไปไหน
อายุมากเหมือนกันนะ
จะไปไหนจะไปไหน
ไปไหน
จะไปไหน
จะไปไหนก็ไม่ไปไหน
ไปไหน
ชื่อ ฟ้าหญิง ฟ้าหญิงก็พูดใต้ได้นะ
อ๋อนี่แกงเผ็ดเบิ่มเบิ่ม แกงเขียวหวานเบิ่ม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 
เมื่อกี้เนี่ยเอาแกงเบิ่มเบิ่มไง
เราก็ซอยสี่ใช่ไหมเราสอง
อร่อยไม่อร่อยไม่ว่าเบิ่มเบิ่มไปแล้ว
คือขี้เกียจหั่นมั้งเบิ่มเบิ่ม
นี่ครับนี่เบิ้มกว่าครับนี่
ขี้เกียจหั่นนั่นแหละ
โอ้โห
หั่นใหญ่ๆเลย
กระทงใส่บาตร
กระทงใส่บาตร
ไม่ใช่ถุงพลาสติก
กระทงเขาใช้กระทง
กระดาษด้วยเนี่ย
กระดาษไม่ใช่พลาสติกไงเลี่ยงมาขี้เกียจไปเอากล้วยใบกล้วยก็เลยเอาใบไม้เอากระดาษ
ไม่ได้เย็บด้วยนะเนี่ย พับเอาไม่ได้เย็บนะครับ
เคยที่ว่าตอนไปชุมนุมให้นั่งทับกัน
ให้พับ
ลองให้นั่งทับ
กระดาษเคลือบเทียน
ก่อนฉัน ไม่ใช่ก่อนฉัน
ฮะ
ถ้าไม่ใส่นี่อย่ามาใกล้คุยกับพ่อ
จ้างก็ไม่ให้
ไม่แล้วกลับมา
เอ้ยท้องไม่แตกเลยนะกล่องมาเลอะเลยนะกล่องเบิ่มๆนะ ท้องไม่แตกเหรอ
แม่เอามาส่งเลย
ขึ้นแล้วป้ายขึ้นแล้ว